ส่งมอบอีซูซุป้ายแดงนะคะ MU-X นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาส่งมอบนะคะ ชุ่มฉ่ำมากเลยหน้าฝนนะคะ บอกเลยลูกค้าบอกว่าแค่ wrap หลังคาแค่นี้นะ ก็หล่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ว่าลูกค้าประกอบอาชีพอะไร แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือก MU-X นะคะโอเค สวัสดีค่ะคุณแอนโอเค เดี๋ยวพี่ดาขออนุญาตใส่ไมค์นิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ลูกค้านะคะก็คือย้ายค่ายนะคะ เดิมใช้รถเก๋งใช่ไหมคะ
มาสด้าค่ะ
อ๋อใช้ยี่ห้ออื่นนะคะตอนนี้เนาะก็คือใช้รถเก๋งนะคะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเลือกซื้อ Isuzu Mu X คะ
ก็คือคนในครอบครัวมีคนที่ใช้กระบะของอีซูซุอยู่แล้วค่ะ คือตอนแรกตั้งใจตอนแรกคิดว่าจะเอากระบะสี่ประตูของอีซูซุ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ คิดไปคิดมาก็คือว่า MU-X มันตอบโจทย์มากกว่าก็คือว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่ง
ค่ะ
ครอบครัวแอนก็คือคนเยอะ ไปไหนก็น่าจะได้บรรทุกคนมากกว่าแล้วคือถ้าบรรทุกของก็น่าจะ
อ๋อ
แค่ปรับเบาะมันก็เรียบเลยน่าจะบรรทุกได้เยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เรียบแล้ว อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอา
ค่ะ
MU-X ดีกว่า
อ๋อ
ค่ะ
อาชีพคุณแอนทำอาชีพอะไรคะ
แอนเปิดร้านขายน้ำอะค่ะขายชานมไข่มุกในหมู่บ้านค่ะ
อืมใช้งบวางดาวเท่าไหร่คะคันนี้
อันนี้ดาว 25%ค่ะ 280,000ค่ะ
25 200,000 โอเคประมาณ200,000กว่าบาทนะคะก็คือยอมฟักเงินให้เลยนะคะแล้วมีเทียบค่ายอื่นไหมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ
ค่ะ
Isuzu Mu X มีเทียบไหม
ก่อนหน้านี้มีเทียบค่ะ
อ๋อเทียบค่ายอื่นเทียบเกี่ยวกับอะไรคะออปชันหรือว่าอะไรคะ
ค่ะ ออปชั่นแล้วก็ราคาด้วย แล้วก็
อ๋อ
ดูเรื่องน้ำมันประหยัดน้ำมันอย่างนี้ด้วย
อ๋อ ก็เลยเลือกรีบตัดสินใจยูโร4 <laughs> พอดีเนาะโอเคนะคะ
<laughs>
แล้วก็ตอนนี้นิดนึงรีวิวในเรื่องของการบริการกับพี่ดาค่ะตอนแรกเพราะว่าตอนแรกลูกค้าตัดสินใจแบบว่าเอ้ยลังเลเนาะจริงๆอยากซื้อกับพี่ดาไหมใช่ไหมที่คุณแอนบอกไหนไหนไหนลองเล่าให้ฟังนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือตอนแรกแอนก็ไปสอบถามกับหลาย ๆ ที่เลยแต่ทีเนี้ยส่วนตัวก็คือว่า
ค่ะ
ใจอ่ะอยากจะเอาที่บ้านบึงเพราะว่าหนึ่งคือใกล้บ้าน
เออ อ่า
สองก็คือไปดูรีวิวใน Facebook ของพี่ดาค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็น top sales ใช่ไหม <laughs> แอนก็เลยเออค่อนข้างมั่นใจแล้วก็หนึ่งคือศูนย์อยู่ใกล้บ้านถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราก็ติดต่อกันได้ง่ายสะดวกอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ เออ อ๋อโอเคนะคะ
แล้วก็พี่ดาก็บริการดีด้วย
อุ้ยน่ารักมากเลย อันนี้ไม่ได้ให้เงินใต้โต๊ะนะ แต่ให้ส่วนลดเพิ่มเฉยๆ
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> โอเค อันนี้ก็คือสามารถต่อรองได้ บางทีแบบว่าเอ้ยได้มาแล้วแต่ทีเนี้ยอยากให้พี่ดาดูแลแล้วก็บริการเพราะว่าใกล้บ้านเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถมาคุยเจรจาต่อรองกันได้เนาะพี่ดาใจดีไหม
ค่ะ ใจด
<laughs> จัดให้ทุกอย่างนะคะ
ี จัดให้เลย
<laughs> โอเคไปรับแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องดูแลกันต่อไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอบคุณน้องแอนมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่อุตส่าห์รีวิวนะคะ ก็คือย้ายค่ายนะคะ เลือกอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีซูซุเนาะหนึ่งประหยัดน้ำมันคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะแล้วก็การบริการหลังการขายเนาะค่อนข้างที่จะมีโชว์รูมค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่ดาไปส่งมอบน้องแอนก่อนเนาะตอนนี้ฝนตกพรำๆเนาะน้องแอนบอกว่าอุ้ยชอบมากเลยขนาดแค่ wrap หลังคายังสวยแล้วอะเนาะ
สวยแล้วเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ
สวยแล้วใช่ไหม <laughs> นี่
แค่นี้ก็ดูเยี่ยมละ
แค่นี้ก็จะไปเปลี่ยนต่ออีกด้วยนะ
อืม
น่าจะมีโครงการที่จะไปลงแม็กเปลี่ยนแม็ก
ลงแม็กอย่างเดียวก็น่าจะสวยแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวอัปเดตรูปให้พี่ด้วยนะ
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณพี่ดาค่ะ
โอเคนะคะสำหรับใครที่จะย้ายค่ายนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ อยากให้เลือกอีซูซุนะคะหนึ่งคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ คุ้มกับเงินที่จ่ายไปนะคะ แล้วก็บริการหลังการขายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบเงื่อนไขไหนอยากให้ท็อปเซลดูแลนะคะทักหาพี่ดาค่ะ โอเค